สวัสดีค่ะ มีเคสมาแชร์ให้ดูนะคะะเห็นไหมคะว่ามีคิ้วนะคะ สองหางสามหางเนาะ หางล่างก็เป็นเงานิดนึงแล้วก็หางบน ซึ่งเราอะต้องการลบออก แต่ว่าหลายคนไม่กล้ารับงานแบบนี้ แล้วก็บางคนก็คือไป ลบด้วยสีสกินนะคะ ซึ่งลบด้วยสีสกินเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ อย่างเช่นเป็นเงาหรือเป็นเงาสองหาง บางทีก็จะเกิดความวิตกจากกังวลจากลูกค้าด้วย แล้วก็ช่างด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีเทคนิคมาแบ่งปัน สำหรับคนที่งบประมาณน้อยหรือทุนน้อยเนาะ แต่ว่าอยากลบ อยากเริ่มต้นลบ แต่ว่ายังไม่กล้าเข้าไปอบรม ที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อันนี้มาแบ่งปันกันว่าใช้เมจิกตัวนี้จะลบได้ทั้งคิ้วแล้วก็ลบได้ทั้งรอยสักตัวนะคะ ในนี้ก็จะมีบอกเนาะ ในนี้ก็จะมีบอกคู่มือนะคะ มีบอกคู่มือวิธีการใช้ แล้วก็ เวลาใช้นะคะ ในนี้เราจะเขย่าขวดให้ ให้ข้นเป็นฟองนมนะคะ แล้วก็ใช้ปริมาณไม่ไม่ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียว อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับ หางเล็กแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำยาจะเป็นน้ำยาข้นๆแบบนี้ไม่มีกรดนะคะ ไม่มีกรดแล้วก็เราก็ไปเริ่มทดลองใช้เองได้ อ่ะ วิธีใช้ก็คือเราควรใช้เป็นเครื่องดิจิตอลนะคะ มองเห็นเข็มไหมคะ ปล่อยเข็มออกมาแค่หนึ่ง เอ่อ ศูนย์จุดห้า มิลแค่นั้นนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลเท่านั้นนะ แทบจะมองไม่เห็นเข็มเลยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นเข็มสองหรือเข็มสามกลมนะคะ จุ่มน้ำยามาค่ะ แล้วก็กอที่ผิวเบาๆนะคะ จุ่มน้ำยามาแล้วก็กอที่ผิวเบาๆ ก่อนอื่นไม่แนะนำให้ใช้เครื่องธรรมดานะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องไฉยี่หรือว่าเครื่องรุ่นมาตรฐาน เพราะจะทำให้ผิวลูกค้าแดงแล้วก็ไม่สวยนะคะ ตั้งเข็ม เก้าสิบ องศาแล้วเราก็กอเบาๆค่ะ เนี่ยค่ะ กอไปเบาๆก็คือ จะเริ่มมีเป็นฟองขึ้นมานะคะ นี่คือน้ำยากำลังเริ่มทำงานแล้วจะลงไปดักจับสีนะคะ เริ่มฟูปุ๊บเราก็อย่าปล่อยให้แห้งนะคะ เราก็จุ่มน้ำยามาอีกค่ะ ไม่ลงน้ำหนักมือนะคะ ไม่ลงน้ำหนักมือนะ แค่เบาๆแผ่วๆแค่บนผิวนะคะ ถ้าใครที่ทำคิ้วออมเบอยู่ก็จะเข้าใจว่าอารมณ์ต้องเบากว่าออมเบนะคะ คือแค่ปลายเข็มค่ะ ปลายเข็มส่งน้ำยาลงผิว แล้วก็ให้ตัวน้ำยาเนี่ยสัมผัสกับปลายเข็มกับผิวเบาๆแค่นั้นพอ เนี่ยค่ะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักจะเช็ดออกให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ น้ำยาไม่เปลืองเลยใช้นิดเดียว เห็นไหมคะ หางหลุดออกแล้วนะคะ หางคิ้วที่เราไม่ต้องการอะหลุดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แผลไม่น่ากลัว แผลไม่น่ากลัวไม่แดงเลย ง่ายไม่มีเลือดออก หมดนะคะ หมด หางนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผิวที่ผิวที่ค่อนข้างสะอาด แล้วก็ผิวใหม่เราจะไม่เหลือเงาหางคิ้ว เช็ดออกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ สีหลุดทีนี้ต่อไปก็จะลบหางข้างบนนะคะ ส่วนของตรงนี้ อ่า ลบหางบนนะคะ ทีนี้ ตั้งเข็ม เก้าสิบ องศานะคะ กรอสั้นๆ กรอสั้นๆ ย้ำอยู่กับที่ แล้วทีนี้น้ำยาตัวนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่กรอเนาะก็จะไม่ไปทำลายผิวนะคะ ไม่ ไม่ เอ่อ โครงคิ้วไม่หายนะคะ เว้นแต่ว่าเราจะไปกรอเขา กรอตรงไหนหลุดตรงนั้น แต่ดีตรงที่ไม่มีเลือดออก ดีตรงที่ไม่มีเลือดออกนะคะ เห็นไหมคะ หลุด หลุดออกไปละ อ่ะ เห็นไหมคะ ไม่ แผลไม่มีเลือดออกเลยนะคะ ก็คือแห้ง แล้วก็แผลสวยงาม ไม่ ไม่แดง ไม่น่ากลัว อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่ ที่ อ่า เราใช้อยู่แล้วก็มาแบ่งปันเนาะ เผื่อใครที่ยังไม่มีงบประมาณในการเข้าอบรมอย่างถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูวิธีนี้แล้วก็น้ำยาตัวนี้จะไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ก็คือเข้าตาตาไม่บอด แล้วก็ไม่ทำให้เกิดแผลเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองใช้ อยากลอง อยากเอาไปลองลบให้ลูกค้าดูก็แนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ ใช้นิดเดียวค่ะ ไม่หมดเลยนะคะ ใช้นิดเดียวเห็นผล แล้วก็ เอ่อ น้ำหนักมือต้องไปทดลองดูนะคะว่าน้ำหนักมือเราต้องให้เบาที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าไปลองใช้แล้วไม่เข้าใจยังไง อยากเข้ามาเรียนจริงๆก็เดี๋ยวเราจะฝากเป็น เอ่อ เป็นลิงก์ไลน์ไว้นะคะ เป็น เป็นลิงก์ไลน์แอดไว้สำหรับเข้ามาสมัครนะคะ เพราะจะมีการสอนตั้งแต่เรื่องของโครงสร้างผิว แล้วก็มีการสอนเรื่องของการวิเคราะห์งาน แล้วก็การตั้งราคาหลายๆอย่างที่สำคัญก็คือจะมีหลากหลายแบรนด์ที่เราให้ทดลองใช้นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันเท่านี้ก่อนเนาะ เผื่อจะเกิดประโยชน์สำหรับช่างมือใหม่หลายๆคนนะคะ โอเคค่ะ